หิวข้าวแป๊บนึงสี 4, จะเสร็จแล้วรอก่อนเป็นไงอร่อยไหมอร่อยครับ ได้ดับเฉยเลยอ่ะจะดับอะไรกันนะกระนาเนี่ย ถึงสักทีที่นี่ก็สวยเหมือนกันนั้นเนี่ยว่าแต่ที่นี่มีชื่อเรียกว่าอะไรหรอก็คืออันป่าศักดิ์ชิริงไงเธอไม่เคยมาหรอไม่เคยอะ่ะงั้นเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาเธอเดินเองเพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่วิวอย่างเดียวได้สิ เขื่อนป่าสาชรศิธิ์เป็นเขื่อนดินกับเก็บน้ําที่ยาวที่สุดในประเทศไทยตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุญเดชเพื่อป้องกันปัญหาน้ําท่วมนอกจากนี้เวลาเขื่อนปล่อยน้ําก็ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยและสําหรับคนที่ไม่อยากเดินก็มีทัวร์รถรางให้คุณได้ใช้บริการอีกด้วยนอกจากที่เขื่อนป่าสักเนี่ยยังมีที่ไหนอีกหรอที่ผลิตกระแสไฟฟ้ามีสิที่เขาจะเที่ยงไงงั้นเราเป็นพี่ต่อไปเลยไหมไปสิโอเคไป ธอสวยมากเลยอ่ะเธอไปเจอที่นี่จากไหนเนี่ยก็นี่มันแหล่งท่องเที่ยวบ้านเรานะเธอไม่เคยมาหรอไม่นะเธอเห็นกังหันลมตรงนั้นไหมเขาเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยที่นี่ก็อากาศดีด้วยแหละงั้นเราไปปั่นจักรยานเล่นต่อเถอะโอเคไปก,กันเถอะ แผ่ยังมีที่ให้ความรู้อีกอะดีอ่ะนั่นแหละสิเพอร์เฟกที่สุดเลยอ่ะเออใช่งั้นเราไปปั่นจักรยานต่อกันเถอะไปสิ โหมาครั้งเนี้ยได้อะไรเยอะเลยทั้งได้เที่ยวทั้งได้ความรู้เลยนะนั่นสิงั้นเรากลับบ้านกันเถอะโอเคไป